รับซื้อเหรียญละ สองร้อยถึงห้าร้อย บาทนะครับ เหรียญในคลิปนี้นะครับ ราคารับซื้ออยู่ที่เหรียญละ สองร้อยถึงห้าร้อย บาทนะครับ อยากให้สละเวลาดูคลิปสักนิดนึงนะครับ ดูคลิปจบเข้าใจแน่นอนนะครับ เหรียญที่มารับซื้อในคลิปนี้นะครับ มาดูกันเลยนะครับ ผมมีตัวอย่างเอ่อเหรียญในลักษณะเดียวกันนะครับ มีมาห้าเหรียญนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ เหรียญในคลิปนี้เป็นลักษณะเดียวกันหมดเลยนะครับ คือเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ เหรียญนี้เขาเรียกว่าเหรียญพระเศียรขวางนะครับ ใครที่มีเหรียญในลักษณะแบบนี้รับซื้อนะครับ เริ่มต้นที่ สองร้อยถึงห้าร้อย บาทนะครับ การสังเกตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญชนิดใดก็แล้วแต่นะครับ เพื่อนๆหยิบเหรียญขึ้นมา ตั้งด้านก้อยขึ้น แล้วลองหมุนดูนะครับ อ่า ถ้าหมุนเหรียญดูแล้วเป็นพระเศียรขวางแบบนี้นะครับ เนี่ยหมุนแล้วขวางแบบนี้นะครับ ขายได้นะครับ เก็บสะสมก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าผมซื้อถูกเกินไป เก็บไว้ก็ได้นะครับ ไม่ได้ซีเรียสนะครับ มาแนะนำข้อมูลให้คนที่ยังไม่ทราบได้ทราบข้อมูลตรงนี้นะครับ เหรียญแบบนี้มีการพบเจอกันจริงๆนะครับ เหรียญในลักษณะของพระเศียรขวางแบบนี้นะครับ เหรียญนี้ก็ส่งมาขายนะครับ เป็นเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกในลักษณะของพระเศียรขวางนะ อันนี้พระเศียรขวางนะครับ เหรียญแรกที่ให้ดูนะครับ ยังมีอีกนะครับ เหรียญหมุนเวียนปกติทั่วไปนะครับ ก็มีพระเศียรขวางเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นเหรียญหมุนเวียนที่ผลิตออกมาใช้หมุนเวียนนะครับ ใครมีพระเศียรขวางแบบนี้รับซื้อนะครับ สองร้อยถึงห้าร้อย บาทนะครับ อันนี้ให้ดูสองเหรียญแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวไปกันแบบต่อเนื่องเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เลยนะครับ เหรียญที่หนึ่งนะครับ อ่า อันนี้เป็นเหรียญที่หนึ่งนะครับ พระเศียรขวางนะครับ เหรียญที่สองนี่นะครับ เหรียญรุ่นใหม่ๆ เหรียญที่ผลิตออกมาใช้ในปัจจุบันนะครับ ก็มีพบเจอเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นเหรียญที่สองเห็นไหมครับ ลักษณะของพระเศียรขวาง อ่า เหรียญที่สามนะครับ อ่า เหรียญกาญจนาภิเษกนะครับ เดี๋ยวดูนะครับว่าเป็นแบบไหน เห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็นพระเศียรขวางเหมือนกันนะครับ แบบนี้ขายได้นะครับ เริ่มต้นที่เหรียญละสองร้อยจนถึงห้าร้อยบาท ราคาตามสภาพนะครับ เหรียญที่สามนะครับ เหรียญรุ่นเก่าๆก็มีนะครับ เหรียญรุ่นเก่าๆที่ผลิตออกมาหลักร้อยล้านเหรียญแบบนี้นะครับ ก็มีการพบเจอในลักษณะที่เป็นพระเศียรขวางแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับ อ่า อันนี้เป็นเหรียญจริงนะครับ เหรียญในคลิปนี้เป็นเหรียญที่ส่งมาขายทุกเหรียญนะครับ ย้ำนะครับว่าเป็นเหรียญที่ส่งมาขายทุกเหรียญนะครับ เหรียญเหรียญครุฑเนี่ยผมจำได้เลยนะครับ เหรียญครุฑเหรียญนี้พระเศียรขวางส่งมาจากนครศรีธรรมราชนะครับ เป็นคุณป้าท่านหนึ่งส่งมาขายนะครับ อ่าอันนี้เป็นเหรียญที่ เอฟ ซี ส่งมาขายเช่นเดียวกันนะครับ เห็นไหมครับเป็นเหรียญที่มีการพบเจอจริงๆนะครับผมไม่ได้เอาเหรียญไปทำดัดแปลงหรือว่าปลอมแปลงนะครับอันนั้นมันผิดกฎหมายนะครับถ้าทำดัดแปลงปลอมแปลงอ่ะไม่กล้าเอามาเผยแพร่สู่สาธารณชนแบบนี้นะครับเหรียญทั้งหมดที่ผมมานำให้ดูครับเนี่ยเหรียญแบบเนี้ย ทั้งหมดเลยนะครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ส่งมาขายนะครับบางเหรียญ ที่ส่งมาขายนะครับผมก็ได้แบ่งปันให้กับ เอฟ ซี นักสะสมไปบ้างนะครับเหลือเก็บอยู่ประมาณไม่กี่เหรียญนะครับยังมีการพบเจออยู่นะครับลองสังเกตดูให้ดีๆนะครับเหรียญรุ่นใหม่เหรียญปัจจุบันนะครับก็มีการพบเจอพระเศียรขวางนะครับเหรียญรุ่นเก่าเหรียญหนึ่งบาทคุดเก่าๆปีหนึ่งเจ็ดแบบเนี้ยก็มีพบเจอพระเศียรขวางนะครับเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินก็มีพบเจอนะครับอันนี้เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกวาระต่างๆก็มีพบเจอเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับคือพูดง่ายๆมีโอกาสพบเจอได้ในเหรียญทุกรุ่นนะครับไม่เฉพาะเจาะจงว่าจะเป็นรุ่นที่ผมมานำเสนอนะครับเหรียญอื่นๆก็มีพบเจอนะครับเหรียญหนึ่งบาทหลังวัดหนึ่งบาทเรือหงส์เหรียญห้าบาทอะไรก็แล้วแต่นะครับมีการพบเจอเหรียญในลักษณะพระเศียรขวางในแทบทุกรุ่นนะครับลองสังเกตดูนะครับใครเจอแบบนี้นะครับเก็บให้ดีๆนะครับเก็บสะสมก็ได้ขายก็ได้นะครับผมรับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละสองร้อยจนถึงห้าร้อยบาทนะครับถ้าผมซื้อถูกเกินไปก็ลองเสนอหลายๆช่องหลายๆเพจดูก็ได้นะครับคือเหรียญแบบเนี้ยขายได้จริงๆนะครับลองลองศึกษาข้อมูลดูนะครับอ่าก็ใครที่มีเหรียญแบบในคลิปนะครับสามารถส่งรูปมาสอบถามราคาได้นะครับส่งมาทางข้อความเพจก็ได้หรือว่าส่งมาทาง ไลน์ก็ได้นะครับ ไลน์ ไอ ดี ผมขึ้นไว้ให้ตลอดจนจบคลิปนะครับก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้สั้นๆไม่เกินห้านาทีนะครับเจอกันคลิปต่อไปกับ Saranrom Coin Fc นะครับ